M U T ศูนย์สี่ ภูเก็ตครับ ปรับไมค์ได้เลยครับ หัวข้อของคุณคืออะไรดีครับ
Empowering Women ค่ะ
Empowering Women นะครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
อ่าและคำถามของเธอนะครับคือหมายเลข สิบหก นะครับสำหรับ Empowering Women นั่นเองนะครับ ฟังให้ดีนะครับคำถามมาจาก Miss Universe Competition ปี สองพันยี่สิบ ครับ คุณอยากจะพูดอะไรกับผู้หญิงที่กำลังดูคุณอยู่ ซึ่งผู้หญิงกลุ่มนั้นคือผู้หญิงที่กำลังถูกล่วงละเมิดทางเพศครับ What would you say to the woman watching you tonight who is currently experiencing sexual or domestic abuse? เชิญครับ
Use your voice, speak up, step out, and stand firm. Go to the authorities and take immediate action. None of the violent or sexual harassment should be happening to anyone. And I think that we as a sister community and women, we are here for you, and I am here for you. Thank you.
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นั่นคือคำตอบของเธอ M U T ศูนย์สี่ ภูเก็ตนะครับ เธอ stand by ให้กับสาวๆ ทุกคนที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศแน่นอนนะครับ แล้วก็ขอให้ use your voice ให้ดีที่สุดนั่นเองนะครับ มาต่อ